He said.
ฟังก์ชันแรกเนี่ยก็เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับ console dot log นะครับ เราสามารถเอาตัวแปรเนี่ยยัดไปในข้อความ แล้วก็จัด format ข้อความให้อยู่ในรูปแบบตามที่เราต้องการได้ด้วยนะครับ ต่อมาก็เป็นฟังก์ชันที่ใช้วัดเวลานะครับ เราก็จะใช้ console dot time เพื่อเริ่มจับเวลาครับ แล้วก็ console dot timeend เพื่อหยุดนับเวลาแล้วก็คำนวณเวลาออกมาครับ ซึ่งถ้าเราจะวัดเวลาหลาย ๆ จุดเนี่ย ก็ให้เราใส่ชื่อไปนะครับ มันจะได้รู้ว่าเราเริ่มนับจากตรงไหนถึงตรงไหน ฟังก์ชันที่สามเนี่ยก็จะเป็น console dot table นะครับ ฟังก์ชัน console dot table ก็จะเป็นการแสดงข้อมูลให้อยู่ในรูปของตารางครับ โดยที่เราสามารถเอาตัว object หรือ array มาแสดงก็ได้นะครับ ต่อมาก็เป็นฟังก์ชันแสดง log แบบมีเงื่อนไขนะครับ ก็คือ console dot assert console dot assert มันจะแสดง log ก็ต่อเมื่อเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับ เราสามารถใส่สไตล์ให้กับ log ได้ด้วยนะครับ โดยที่เราจะใส่สไตล์ไว้ข้างหลังนะครับ ใส่เปอร์เซ็นต์ c ไว้ตรงที่เราจะแทนค่าสไตล์ครับ ข้อความที่อยู่ข้างหลัง เปอร์เซ็นต์ c เนี่ยก็จะมีสไตล์ที่เปลี่ยนไปนะครับ